ประโยชน์น่าทึ่งของตำลึงที่คุณทราบแล้วต้องร้องว้าวกับสรรพคุณดีๆที่น่าบอกต่อ สวัสดีครับวิดีโอคลิปนี้รับชมไม่จบนะครับมีประโยชน์มากๆถ้าหากคุณอยากรู้เรื่องตำลึงแบบรู้ลึกและสรรพคุณที่คุณต้องร้องว้าว ถ้าหากคุณรับประทานตำลึงเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งคุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1. คุณจะได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้น 2. ครับมีกากใยอาหารที่สูงมากสามารถช่วยซ่อมแซมเซลล์ของเราได้ 3. ช่วยเพิ่มการป้องกันปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเซลล์ผิวหนังของเราทำให้ผิวหนังของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น 4. มีส่วนช่วยในการบำรุงกระเพาะอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม 5. เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนเพราะว่าไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาล 6. มีสรรพคุณประโยชน์เกี่ยวกับการบำรุงเลือดถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลือดรับประทานใบตำลึงบ่อยๆช่วยได้ครับ 7. สามารถช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น 8. มีประโยชน์มากครับสามารถช่วยบำรุงหัวใจได้ 9. ถ้าหากคุณรับประทานบ่อยๆสามารถช่วยบำรุงสายตาได้อีกด้วยนะครับ 10. มีประโยชน์มากสามารถช่วยบำรุงผมได้อย่างยอดเยี่ยม 11. ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดซึ่งสามารถทำให้คุณสุขภาพดีได้แบบง่ายๆ 12. เป็นประโยชน์มากครับเกี่ยวกับสตรีที่มีครรภ์หรือว่ามีบุตรสามารถช่วยเพิ่มน้ำนมได้ 13. ช่วยบำรุงลำไส้ 14. ช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพช่องปากโดยเฉพาะเลือดออกตามลายฟัน 15. สามารถช่วยบำรุงร่างกายได้เป็นสมุนไพรแบบเย็นสามารถขับความร้อนและแก้ปัญหาร้อนในได้อีกด้วย 16. มีสรรพคุณเหมาะกับผู้ป่วยสามารถช่วยคลายความร้อนจากร่างกายได้ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ 17. มีประโยชน์มากในการรับประทานเพื่อที่จะได้ผ่อนคลายอาการวิงเวียนศีรษะและอาเจียน 18. มีประโยชน์มากครับสามารถช่วยให้คุณรู้สึกชุ่มคอได้มากยิ่งขึ้น 19. ช่วยบรรเทาอาการปวดตา และ 20 ครับ สามารถช่วยบำรุงระบบประสาททางสายตาและสมองให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงบ้างครับ กับประโยชน์และข้อมูลสาระความรู้ในครั้งนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิป กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ